พี่น้ำช่วงเนี้ยค่ะลูกค้าหนิงแบบเอออยากอยากได้บ้านกันเยอะอะค่ะแล้วก็ช่วงนี้คือธนาคารมีโปรโมชั่นอะไรแบบน่าสนใจไหมคะเดี๋ยวหนิงจะแนะนำลูกค้า
ค่ะ ถ้าเป็นโปรโมชั่นสินเชื่อเคหะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสินเชื่อขยายความสุขเติมฝันบ้านใหม่ค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยคงที่ปีแรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ
อืมถูกมาก
นะคะ ค่ะ แล้วก็กู้ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ค่ะ
ค่ะ
สูงสุด ห้าพัน บาทค่ะ
อ๋อได้ได้ค่าประเมินมีสนับสนุนด้วยเนาะอ๋อค่ะ
กู้ได้ ใช่ค่ะสนับสนุนถ้าไม่เกินห้าพัน นะคะ ก็สนับสนุนค่ะ
ค่ะโอเค
แล้วกู้ได้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปีค่ะ ได้ถึง
อ๋อค่ะคือต้องเป็นเป็นช่วงช่วงนี้อ๋อ
สี่สิบ ปีเลยนะคะ โปรก็จะเป็นไปตามนี้ ค่ะ
โอ้น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วลูกค้าค่ะจำเป็นไหมคะต้องมีอาชีพประจำอะค่ะถ้าเป็นแบบช่วงเนี้ยเนาะเทรนด์เอ่อคนทำอาชีพอิสระเยอะอะค่ะไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ยกับธนาคารออมสินเนี่ยกู้ยากไหมคะ
สำหรับธนาคารออมสินนะครับสำหรับอาชีพอิสระหรือผู้ประกอบการธุรกิจค้าขายอะไรเงี้ยเอาธนาคารออมสินยินดีช่วยเหลือลูกค้านะครับเนาะยินดีให้สินเชื่อสินเชื่อตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้คำแนะนำนะครับสิ่งที่ควรที่ผู้ประกอบการควรจะเตรียมตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเกิดทำธุรกิจก็ควรจะมีที่ใบทะเบียนพาณิชย์นะครับเนาะแล้วก็ทำบัญชีกิจการของตนเองทำบัญชีรายรับจ่ายง่ายๆก็ได้นะครับเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
หรือถ้าจะให้ดีนะครับก็เป็นลูกค้าออมสินทำออมสินมหาเฮงซึ่งในแอปของออมสินมหาเฮงของเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
สามารถที่จะประมวลผล
ค่ะ
รายรับรายจ่ายประจำเดือนอะไรได้หมดครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าลูกค้ามีอาชีพอิสระแล้วก็คือเอ่อมาหาที่ธนาคารเนาะแล้วอาจจะสอบถามเรื่องเรื่องเอ่อออมสินมหาเฮงเนาะว่าจะต้องเปิดบัญชียังไงแล้วก็วิธีการใช้ยังไงตัวนี้ก็คือใช้ใช้ตัวเอ่อบัญชีเนี้ยเป็นบัญชีกิจการได้เลยใช่ไหมคะพอถึงเวลา statement ก็คือทางธนาคารก็สามารถดึงรายรับรายจ่ายออกมาได้โอ้สะดวกเนาะเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่านอกจากนี้ธนาคารออมสินก็ยังมีธุรกิจนะคะที่เกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนได้
ค่ะ อ๋อ
หลาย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 ธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเคหะสินเชื่อบ้านแลกเงินค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเออ
ค่ะสินเชื่อธุรกิจอาคารพาณิชย์อ่าคอนโดหอพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยค่ะ
อื มค่ะ ถ้าลูกค้าอืมยังอยากทราบเอ่อวงเงินว่าตัวเองสามารถกู้ได้ความสามารถในการกู้ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยค่ะสามารถเอ่อติดต่อสอบถาม
ค่ะ ในกู้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ค่ะ สอบถามที่ธนาคารได้เลยค่ะ
ได้ ค่ะโดยให้ข้อมูลเนาะเพื่อเป็นการประเมินเบื้องต้นเพื่อที่จะ
ค่ะให้ข้อมูล ใช่จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ค่ะค่ะ
อ๋อดี
ค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะ